สวัสดีครับ กับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือวิธีสังเกตว่าไฝอันนี้เป็นมะเร็งหรือเปล่า หรือว่าโอกาสเป็นมะเร็งน้อยหรือมากแค่ไหนให้วิธีสังเกตยังไงบ้างนะครับ ไฝมีได้กับทุกคนโดยเฉพาะใบหน้าและลำตัวอะไรพวกนี้นะครับ ทุกส่วนของร่างกายนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าใบหน้าเป็นไฝที่มีเสน่ห์มีความหมายต่อชีวิต เพราะฉะนั้นต้องระวัง หากเอาไฝออกไปอาจกลายเป็นผลเสียต่อการดำเนินชีวิตอันนี้อะไรพวกนี้เป็นความเชื่อแต่ละคน แต่ถ้าหากไฝมีขนาดโตเร็ว ผิวขรุขระเปลี่ยนสีมีแผลอะไรพวกนี้ ไฝนั้นอาจส่งผลร้ายกลายเป็นมะเร็งได้ เพราะฉะนั้นต้องระวัง ถ้ารักษาไม่ถูกวิธีมะเร็งอาจจะลุกลามไปยังอวัยวะอื่นๆได้นะครับ มีวิธีสังเกตยังไงล่ะไฝ ประการแรกคือไฝที่มีเม็ดเล็กๆกระจายอยู่โดยรอบพวกนี้ต้องระวังและมีโอกาสเป็นมะเร็งสูง ประการที่2คือไฝที่นูนหนาขึ้นตรงกลางและด้านข้างบุ๋มเป็นวงโดยรอบอะไรพวกนี้ต้องระวังแล้วมีโอกาสเป็นมะเร็งสูง อีกประการคือไฝที่มีขอบเขตไม่กลมไม่เรียบ มีแผลอะไรพวกนี้ต้องระวัง อีกประการคือไฝที่ดำเข้มสนิทเลยอะไรพวกนี้ก็ต้องระวัง สุดท้ายคือไฝที่เปลี่ยนแปลงขนาดโตเร็วมากในเวลาอันสั้นอะไรพวกนี้เพิ่มขนาดรวดเร็วแล้วมีไฝลูกๆอยู่รอบๆอะไรพวกนี้กระจายไปต้องระวังแล้วนะครับมะเร็งไฝโดยทั่วไปแล้วเรียกว่า malignant melanoma เป็นมะเร็งผิวหนังชนิดหนึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเซลล์สร้างเม็ดสีที่เรียกว่าเมลาโนไซต์แบ่งตัวอย่างรวดเร็วผิดปกตินะครับมันแพร่กระจายได้เร็วมากไปยังต่อมน้ำเหลืองและอวัยวะอื่นๆในร่างกายเช่นปอดตับสมองและกระดูกได้เลยดังนั้นหากตรวจพบตั้งแต่เริ่มแรกสามารถรักษาให้หายได้แต่ถ้าทิ้งไว้จนลุกลามไปแล้วก็ยากที่จะรักษาหายนะครับบางคนที่มีไฝมากกว่า100ตำแหน่งขึ้นไปก็ต้องระวังมีโอกาสเป็นมะเร็งผิวหนังมากกว่าคนปกติถึง7เท่าเลยนะครับฉะนั้นต้องสังเกตไฝตัวเองด้วยว่าถ้ามีลักษณะดังกล่าวที่กล่าวมาแล้วก็ให้รีบไปพบแพทย์ด่วนนะครับเพราะว่ามันอันตรายได้เช่นกันนะครับสาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ